ระดับสายชั้นมัธยมศึกษา โดยการกำกับและติดตามของนางสาวช่อชบาบุญญาธิการ รองผู้อำนวยการโรงเรียน ขอรายงานการจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาโควิด-19 ดังนี้ ระดับสายชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 21 คน มีนักเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน 325 คน ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน 104 คน รวม 429 คน และมีห้องเรียนจำนวน 12 ห้องเรียน การจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาโควิด-19 ที่โรงเรียนไม่สามารถดำเนินการจัดการเรียนการสอนได้ตามปกตินั้น ด้วยนักเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษา มีความแตกต่างกันทางด้านความพร้อมในการเรียน เครื่องมือและอุปกรณ์ที่ใช้ในการเรียนของนักเรียน เพื่อให้เกิดความเหมาะสมกับความพร้อมของนักเรียนแต่ละคน จึงจัดให้มีการเรียนการสอน 3 รูปแบบคือ 1. รูปแบบออนไลน์ โดยใช้โปรแกรม Zoom จัดการเรียนการสอนตามตารางเรียนที่โรงเรียนกำหนด ซึ่งในแต่ละวัน เมื่อถึงชั่วโมงเรียน คุณครูประจำวิชาจะส่งลิงก์ห้องเรียนในห้องเรียนออนไลน์ของแต่ละสายชั้น หรือกลุ่ม Facebook ของแต่ละห้องเรียน
<coughs> เดี๋ยววันนี้เราจะมาขึ้นเรื่องการมีประจำเดือน แล้วก็การปฏิสนธิและการพัฒนาของไซโกตนะคะ
เยี่ยมถูกต้องค่ะ ต่อไปค่ะ
ข้อที่ 2 P
นะคะ แล้ววันนี้ครูก็จะให้ เรียกว่าอะไรอะ จำโครงสร้าง
นะคะ ทุกคนสามารถตอบได้ วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องของสมการนะคะ นักเรียนในเรื่องของการแก้สมการ
วันนี้นะคะมีชื่อเกมว่าหนูน้อยนักประดิษฐ์นะคะ เป็นเกมสนุกสนุกก่อนเรียนนะคะ ก่อนนำเข้าสู่บทเรียนนะคะ คุณครูจะให้เด็กๆเนี่ยช่วยกันประกอบ
มานักเรียนเรามาต่อกันหน้าที่ 6 นะคะ หน้านี้เดี๋ยวเรามาทำแบบฝึกหัดกันนะคะ จากคลิปที่แล้วนะคะ เราก็เรียนเรื่อง
เห็นใบงานนี้ไหมคะ จำได้กันไหมเอ่ย
2. รูปแบบ On Demand โดยใช้แอปพลิเคชัน Google Classroom เป็นรูปแบบที่ช่วยแก้ปัญหานักเรียนที่ไม่สะดวกเข้าเรียนออนไลน์ได้ตามตารางเรียนที่กำหนด สามารถเข้าห้องเพื่อเรียนย้อนหลัง หรือศึกษาเนื้อหาในแต่ละรายวิชา จากคลิปวิดีโอหรือสื่อการสอนที่คุณครูอัปโหลดไว้ให้ในแต่ละวัน รวมทั้งใช้เป็นช่องทางเข้าทำใบงาน หรือทำแบบฝึกหัดเพื่อส่งคุณครู 3. รูปแบบ On Hand นักเรียนจะเข้ามารับใบงานใหม่ และส่งใบงานเก่า ตามวันและเวลาที่โรงเรียนนัดหมาย โดยวิธีการ Drive Thru เพื่อปฏิบัติตามมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาโควิด -19 ในกรณีที่นักเรียนอยู่ต่างจังหวัด หรือนักเรียนอยู่ในระยะกักตัว 14 วัน คุณครูที่ปรึกษาจะเป็นผู้ส่งพัสดุไปให้นักเรียน เมื่อทำใบงานเสร็จแล้ว นักเรียนจะถ่ายภาพส่งกลับมาให้คุณครูประจำวิชา ตรวจความถูกต้องและให้คะแนน ทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ มีการจัดการเรียนการสอน โดยเน้นตัวชี้วัดที่ต้องรู้และควรรู้ โดยมีการวัดและประเมินผลดังนี้ 1. ใช้การวัดและประเมินผลผู้เรียนด้วยวิธีการและรูปแบบที่หลากหลาย เช่น การสังเกต การสัมภาษณ์ การตรวจผลงาน การประเมินภาคปฏิบัติ การประเมินโดยใช้แฟ้มสะสมผลงาน และการทดสอบ เป็นต้น 2. มีการทดสอบโดยใช้ข้อสอบและกระดาษคำตอบผ่านระบบการสอบออนไลน์ การทดสอบโดยใช้โปรแกรมสำเร็จรูปเป็นต้น 3. มีการใช้เทคโนโลยีคอมพิวเตอร์สำหรับการบริหารจัดการทดสอบและประเมินผู้เรียน ในการวัดและประเมินผล ครูผู้สอนจัดระบบให้ผู้เรียนสามารถส่งข้อมูลสารสนเทศ ผลการประเมินย้อนกลับได้ด้วยตนเอง ไปให้ครูผู้สอน โดยใช้จดหมายอิเล็กทรอนิกส์ อีเมล หรือช่องทางการสื่อสารอื่น ๆ เช่น Google Form Worksheet เป็นต้น ประสานขอความร่วมมือจากผู้ปกครอง ให้เข้ามามีส่วนร่วมในการประเมินผู้เรียน รวมทั้งเยี่ยมบ้านออนไลน์ของผู้เรียน เพื่อประเมินและตรวจสอบความรู้ความสามารถของผู้เรียน ในการจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาโควิด -19 ที่ผ่านมา ระดับสายชั้นมัธยมศึกษา พบสภาพปัญหาต่างๆ ดังนี้ 1. ด้านสัญญาณอินเทอร์เน็ต คือ ในการสอนออนไลน์ของครูผู้สอน บางครั้งอินเทอร์เน็ตไม่เสถียร ทำให้การสอนสะดุด สัญญาณไม่ชัดเจน สัญญาณขาดหายในบางช่วง ทำให้การจัดกิจกรรมการเรียนการสอนไม่ต่อเนื่อง 2. ด้านเครื่องมือและอุปกรณ์ในการเรียนออนไลน์ของนักเรียน ไม่เพียงพอต่อการใช้งาน เนื่องจากมีอุปกรณ์เพียงเครื่องเดียว แต่มีบุตรหลานที่ต้องเรียนออนไลน์หลายระดับชั้น 3. ด้านสภาพครอบครัว และบรรยากาศไม่เหมาะแก่การเรียนรู้ของนักเรียน คือ แออัด อากาศไม่ถ่ายเท และมีเสียงดังรบกวน ทำให้นักเรียนขาดสมาธิในการเรียน 4. ด้านความพร้อมของนักเรียน คือ นักเรียนบางคนขาดความพร้อมในการเรียนออนไลน์ด้วยตนเอง โดยไม่มีผู้ปกครองดูแล แนวทางแก้ไขคือ 1. ติดต่อกับนักเรียนหรือผู้ปกครองผ่านทางโทรศัพท์มือถือ เพื่อให้คำแนะนำ สัมภาษณ์ สอบถามนักเรียน เกี่ยวกับเนื้อหาที่ต้องรู้และควรรู้ เพื่อมอบหมายงาน หรือแบบฝึกหัดง่ายๆ ให้นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติ 2. จัดเตรียมใบความรู้ แบบฝึกทักษะที่เหมาะสมทั้งเนื้อหาและปริมาณงาน เพื่อให้นักเรียนได้ฝึกปฏิบัติ 3. สอนเพิ่มเติมในเนื้อหาที่นักเรียนยังไม่เข้าใจ หรือจัดทำคลิปการสอน อัปโหลดลงในห้องเรียนออนไลน์ของแต่ละวิชา จากสภาพปัญหาต่างๆที่ได้พบ ในการจัดการเรียนการสอนในภาคเรียนที่ 1 คณะครูและบุคลากรทางการศึกษา ระดับสายชั้นมัธยมศึกษา จะได้นำไปปรับปรุงรูปแบบ และเทคนิคการจัดการเรียนการสอนให้มีประสิทธิภาพ ให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่นักเรียน ในระดับชั้นมัธยมศึกษาในภาคเรียนหน้าต่อไป